ไม่เอาคนอื่นนะโอเค
เดี๋ยวบอกมือมาตบเลยพี่ตบเลย
มาพูดว่าทำไมถึงเปิดไม่นี่ไว้
จะเสือกทำแบบนี้
ตามประกันไม่มีนะ
มันปลอมหมด
ที่บ้านนะที่บ้านเนี่ย
เราจะกลับแล้ว
มาถึงแล้วตั้งก่อน7 โมงแล้ว
ครับ อีกสักพักนะฮะจะทำการซ้อมใหญ่นะครับเหมือนจริงเสมือนจริงทุกอย่างนะครับ
น่าจะส่งวันที่ หรือไม่แน่วัน ก็เดี๋ยว แต่ที่จะพี่ต่อผม เรียนอยู่ข้างหลัง สีอะไร แต่นั่นเองเนี่ย บอกส่งอยู่
กับนักศึกษาตรงนี้มีใครนั่งไหมขอเชิญมานั่งเต็มด้านหน้าก่อนนะฮะเดี๋ยวมีใครกำลังซ้อมอยู่เนาะ เพราะเราจะให้เต็มด้านหน้าทั้งหมดนะครับ เอาบันทึกภาพจะได้สวยงามนะครับ
นักเรียน นักเรียนอะตามผม ตามผม
พิธีนั้นก็จะเสร็จภายใน 11 นาฬิกานะครับ โดยความเรียบร้อยเพราะฉะนั้นเราจะต้องซ้อมกันสักหนึ่งรอบนะเพื่อความแม่นยำนะครับ
เช้า ตีไป
และต้องขอบคุณคณะอาจารย์นะที่ทำการซักซ้อม การมอบพาน ในขณะที่ผู้แทนนักศึกษามอบพาน ไหว้ก็ดีนะครับหรือว่าก้มกราบก็ดี นักศึกษาที่นั่งบนเก้าอี้ต้องประนมมือนะครับตลอดเวลาเลยนะครับเพราะว่าเราได้เปรียบเรานั่งเก้าอี้ ในภาพปกตินั่งกับพื้นนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราประนมมือนะครับในขณะที่ท่านประธานให้โอวาทนะเราประนมมือด้วยนะครับ เราประนมมือ นะครับ
เป็นงานเป็นการ
นักศึกษาเข้ามาด้าน หน้าเลยนะครับด้านในเลย
คิก ครับ
ครับในเวลา 9 นาฬิกาท่านประธานจะเดินทางมาถึงในพิธีนะครับ เพราะนั้นมีเวลาซ้อมนะครับ
ก่อนจะมีนักเรียนคนนี้นะ
ต้องขอบคุณ ท่าน นะครับคณาจารย์ทุกท่านนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะ เครื่องเสียงวันนี้เสียงดังฟังชัดนะครับเสียงดีดังเช่นเคยนะครับ
ถามที่ผ่านมาเสียงไม่ดังฟังไม่ชัดเลยถามดิ บอกวันนี้เสียงดังฟังชัด
ครับผม
บอกแล้ว ไม่บอกความรู้ โอนถามดิแล้วที่ทุกวันที่ผ่านมาเสียงไม่ดีฟังไม่ชัดเลยถามดิ
เรื่อยผมเนี่ย น่าแซว
นะครับจะซ้อมอีกหนึ่งครู่นะจะทำการ ซ้อมจริงนะครับทั้งหมดนะฮะ ส่วนการไหว้พระนะครับ ก็พิธีกรจะไหว้นะไทยที่ใต้ก็ออกเสียงพร้อมกันเลยเช่นอรหังสัมมาสัมพุทโธพร้อมกันไปเลยนะครับ
ชื่อโมเมอะไรนะ
นะครับไงเดี๋ยวท่านประธานก่อนจะมาถึงนะครับ จะได้บอกให้นักศึกษาทุกคนยืนขึ้นนะ
กดอีก
ผู้แทน นำมอบพานนะครับ เมื่อพิธีกรกล่าว กราบนะ ก็จะกราบพร้อมๆกัน ส่วนนักศึกษานั่งบนเก้าอี้ก็จะประนมมือตลอดเวลานะครับ
พี่เหลือ
ครับผมขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์ฝึกซ้อม กราบแล้วนะครับ ครับ ขอ ซ้อมนะในขณะเริ่มต้นเลยนะครับเมื่อในเวลาท่านประธานในพิธีเดินมาถึงนะครับ อาจจะให้นักศึกษาทุกคนเดินยืนขึ้นก่อนที่จะประธานที่ห้องในพิธีนะครับ เอาในเวลานี้ซ้อมกราบใช่ไหมฮะ ในขณะ กราบพนมมือครูจะบอกพนมมือนะนักศึกษานั่งเก้าอี้พนมมือทุกคนนะครับในขณะที่ก่อนจะบอก
ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
หลังจากที่เข้าใจว่าเตรียมกราบพวกเราในพื้นที่ก็
ประนมมือ
โอเคครับ
อาจารย์จะกล่าวว่าประนมมือนักศึกษานั่งประนมมือทุกคนประนมมือนะครับ กราบ นับในใจ1 2 3
ก้มลงนิดเดียวครับเราไม่ต้องก้มลงไปกราบ
เอาใหม่นะเอาใหม่
เอาใหม่ลูก
ในขณะกราบคนที่ถือพานนะกราบนับในใจ1 2 3แล้วก็เงยขึ้นอันนี้จะไม่ให้สัญญาณนะครับ
ขออีกเที่ยวหนึ่งพร้อม
ประนมมือ กราบ
นับในใจ
สวยงาม คุกเข่านะฮะยกเข่าถือพาน
ใกล้ๆก็ขยับเข้ามาลูกโอเครับ รับสมมติรับแล้ว
รับแล้ว พร้อมๆมาคุกเข่า ประนมมือ กราบ นับไป1 2 3สวยงาม
ไม่แบมือนะครับ
กราบไม่แบมือนะครับประนมมือกราบเสร็จแล้วก็ เชิญลุกขึ้นแล้วก็เดินออกมา ครับ สวยงาม อย่างนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือขั้นตอนมอบพานนะครับ ก็ เดี๋ยว มีเวลา5 นาทีนะ ก็ ผมจะกล่าวกำหนดการอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อท่านประธานเดินทางมาถึงในเวลา 9 นาฬิกานะครับ เจ้าหน้าที่เปิดเพลงมหาฤกษ์ ท่านประธานจะไปจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยและท่านประธานจะ ลุกขึ้นนะครับแล้วก็พิธีกรจะกล่าวไหว้พระนะอันนี้จะรันทูเลยนะครับ
พี่เลิฟ ไปเลย
ให้ออกเสียง นะครับ
เดี๋ยวนักศึกษาครับ ครับเดี๋ยว เราจะซ้อมให้จริงๆอีกหนึ่งรอบนะลูกก็จะมีผู้แทนนักศึกษามากล่าวคำไหว้ครูกล่าวนำสวดมนต์กล่าวคำไหว้ครูกล่าวคำปฏิญาณนะครับครูขอความกรุณานักศึกษาที่นั่งของท่านนะครับได้กรุณาเปล่งเสียงออกมาตาม
ออกเสียงดังๆนะฮะ
นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำตาม
นะครับออกเสียงดังๆเรา
จริงเลย
ศึกษาจะได้ความรู้เข้าเต็มที่นะครับ
ไม่ครับไม่ไหว้ครูครับไม่ได้ไหว้พระ คุณครูไม่สอนดีคุณครูอย่างเงี้ยเหมือนกันครับไม่เกี่ยวกับศาสนาลูก
นะครับ
พร้อมครับเริ่มจริงเลย
ไม่ต้องมีท่านประธานมาทดสอบนะ
มี
อาจารย์จะเป็นท่านประธานแล้วกันนะครับเดี๋ยวท่านประธานเคิร์กจะ
เร็ว
นำ
เลยพี่แจ็คเลย
รันทูนะครับ
ครูเป็นนะ
พี่แจ็คเดินเลย
นักเรียนศาสตร์ลุกขึ้นครับลุกขึ้น ลุกขึ้นทั้งหมดเลยนะก่อนท่านประธานเดินเข้ามานะครับ ลุกขึ้นนะครับยืนตรง
ที่ลุกไม่ใช่เยี่ยมองไม่เห็น ผมไม่ได้ให้เกียรติใคร มองไม่เห็น
นะครับ แล้วท่านประธานเดินทางเข้ามานะครับ นี่ท่านประธานเดินทางมาถึงพิธีแล้ว นะครับเปิดเพลงมหาฤกษ์นะ
ไม่ใจเดินนะ หมดละ
ท่านประธานจะไปจุดธูปเทียน นาตโมบูชานะครับ ในขณะท่านประธานจุดธูปเทียนนักศึกษาประนมมือ นะประนมมือนะทุกคนประนมมืออันนั่งด้านหน้าให้เต็มนะครับ ประนมมือ ประธานจุดธูปเทียนเสร็จและท่านจะยืนนะพิธีกรจะนำกล่าวไหว้พระนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท
พร้อมกันนะโลกพร้อมกันเสียงดังฟังชัด
มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ออกเสียงด้วยนะพร้อมกัน ธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะครับเสร็จแล้วท่านประธานจะ
วันนี้ตื่น
นำพวงมาลัยนะครับไหว้ท่านผู้ให้กำเนิดวิทยาลัยนะครับครูเปแทมนัยกุลและแม่ครูยุราอมตยกุล เสร็จแล้วก็จะเจิมอุปกรณ์การศึกษานะหนังสือนะครับ
เนี่ยแหละเขาเรียกว่าขัง
แล้วท่านประธานจะเดินมาที่เก้าอี้ คำนับต้อนรับนะ ท่านประธานนั่งเก้าอี้เสร็จทุกคนนั่งลงนักศึกษานั่งลงนะครับท่านประธานนั่งเก้าอี้แล้วนะครับ
นะครับโอเค ตอนสวดมนต์ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงตอนที่อาจารย์เขานำสวดปั๊บอยากให้ทุกคนได้เสียงมาด้วย
แปลงเสียงนะ
นะอื่นยืนนิ่งๆลูกไม่เป็น
จะ
นะโอเค
เหมือนที่เราเข้าแถวนะครับออกเสียงดังๆเลยนะ
เนี่ย
เสร็จแล้วพิธีกรจะเชิญนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิชาการนะอาจารย์ธีรพัฒน์พึ่งเนตรกล่าวรายงาน
ครับกล่าวรายงานจบแล้วครับ
นะครับเมื่อกล่าวรายงานจบแล้วนะครับพิธีกรคืออาจารย์ที่พูดอยู่นี้นะครับจะ กล่าวคำสรรเสริญกตัญญูตาบูชาแม่ครูยุราอามาตยกุลนะครับผู้ให้กำเนิดวิทยาลัย ผู้เป็นครูต้นแบบเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่จะเปิดเพลงแม่ครูยุรานะหลังจากที่ผมกล่าวบทกลอนเสร็จแล้วนะครับเสร็จเมื่อเพลงแม่ครูยุราจบลงแล้วทุกคนนั่งอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมนะฮะ ก็จะเรียนเชิญผู้แทนนักศึกษานะครับนางสาวแทนคุณทะเกิงสุขนะปวช 1/1 สาขาการบัญชีกล่าวนำคำไหว้ครู นักศึกษาทุกคนต้องว่าตามเสียงดังนะครับ ออกตามโทษนะเดี๋ยว นักศึกษายืนขึ้นนะครับก่อนโปรดยืนขึ้นก่อนที่จะเชิญนักศึกษานำกล่าวคำไหว้ครูนะฮะ ครับ แต่ครูจะเรียนเชิญหลังจากที่เพลงแม่ครูยุราจบลงแล้วนะจะเรียนเชิญนักศึกษาทุกคนโปรดยืนขึ้น
ทั้งหมดยืน
ยืนขึ้นนะครับ
ครับ ยืน เชิญ
ก็เรียนเชิญผู้แทนนักศึกษานางสาวแทนคุณตะเกิงสุขปวช 1/1 การบัญชีกล่าวนำคำไหว้ครูเรียนเชิญครับทุกคนประนมมือนะในขณะครูเรียนเชิญ เอาให้ดังที่สุดนะฮะเสียงดัง ดังพอสมควรนะครับ
ปาเจ ราจาริยาหนติง คุณุตตรา นุสา สกา ข้าขอประนดน้อมสการ
ขอประนดน้อม แหม
บ
ประสานูเสี
รพคณาจารย์ ผู้ก่อเกิดประโยชน์ศึกษา ทั้งท่านผู้ประสาทวิชา อบรมจริยา แก่ข้าในการปัจจุบัน ข้าขอเคารพอภิวัน ระลึกคุณอนันต์
ออกเสียงดังนิด
ด้วยใจ
ดีงามดีงาม
นิยมบูชา ขอเดชกตเวทิตา อีกวิริยะภา ปัญญาให้เกิดแตกฉาน ศึกษาสำเร็จทุกประการ อายุยืนนาน อยู่ในศีลธรรมอันดี ให้ได้เป็นเกียรติเป็นศรี ประโยชน์ทวี แก่ชาติและประเทศไทยเทิน ปัญญาวุฒิงกะเร เต เต ทินนาวาเท นะมา มิหัง
จากนี้ขอเรียนเชิญผู้แทนนักศึกษานายภูรินทร์ตุ้มทองนักศึกษาประกาศนียวิชาชีพปีที่ 3/1 สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิก นำกล่าวคำปฏิญาณเรียนเชิญครับ
ตรงนี้นะลูกตั้งนิดนึงพอทินโน วาเทนะมามิหัง รับแล้วก็ลดมือลง เอามือลงลูกยืนตรงให้ยืนตรงครับทำให้ยืนตรงครับตอนนี้จะเรียนเชิญนายภูรินทร์ตุ้มทองผู้แทนนักศึกษาออกมากล่าวคำปฏิญาณตนเหมือนกับที่ประกาศเมื่อสักครู่ครับเราก็ยืนตรงรอฟังเขานะครับพร้อมครับ1
โอเคครับ
2เริ่มครับ
ครับเรียนเชิญผู้แทนนักศึกษากล่าวนำคำปฏิญาณเรียนเชิญครับ
ขอให้นักศึกษาทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
ดังๆนะฮะดังๆว่าตามดังๆครับ
นักศึกษา วิทยาลัย
เอาใหม่นะเอาใหม่
กล่าวนำกล่าวตามนะครับตาม
ให้กระฉับกระเฉงนะครับวันนี้
เลยครับขอเสียงกันดังหน่อยนะลูกพร้อมอีกทีหนึ่ง
ข้าพเจ้า
แน่เยี่ยมเยี่ยม
นักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราษฎร์ ในพระอุปถัมภ์ ขอตั้งปณิธาน และปฏิญาณตน ต่อคณาจารย์ในที่ประชุมแห่งนี้ว่า ข้อ 1 ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าพเจ้า จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียน ด้วยความอุตสาหะ เชื่อฟังคำสั่งสอน ของอาจารย์ จะเคารพ และปฏิบัติ ตามกฎระเบียบของวิทยาลัย ข้อ 3 ข้าพเจ้า จะอุทิศตัว บำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ ต่อวิทยาลัย และส่วนรวม ข้อ 4 ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตนต่อครู อาจารย์ ด้วยความเคารพ เทิดทูน และผดุงเกียรติคุณ ของวิทยาลัยแห่งนี้สืบไป
ลำดับต่อจากนี้จะเรียนเชิญคณะผู้แทนนักศึกษานำผ่านดอกไม้ธูปเทียนเบื้องหน้าคณะอาจารย์ อันนี้ซ้อมฮะเรียนเชิญนะครับ นี่นะ นักศึกษานั่งลงนะ จะอันนี้ถือว่าซ้อมแล้วเนาะโอเคตรงนี้ผ่านเลยก็ได้ โอเคนะ ถือว่าตรงนี้ซ้อมแล้วครูซ้อมแล้วเชิญมาตามลำดับเรื่อยๆเลยนะ เมื่อ เหมือนเมื่อสักครู่เราซ้อมในขณะที่มอบพานนะครับเราประนมมือที่นั่งเก้าอี้มอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ ขอบพระคุณนะฮะเดี๋ยวคงใกล้เวลาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ 9:05 น. ครับหลังจากที่กล่าวคำพยานเสร็จแล้วจะนักศึกษานั่งลงนะครับ แล้วก็จะปล่อยผู้เชิญพานมานะครับพานมาเสร็จแล้วมอบเสร็จกราบเหมือนที่เราซ้อมเมื่อสักครู่นี้นะครับ ท่านประธานในพิธีจะให้โอวาทนะครับ นะให้โอวาทเราฟังด้วยอาการสงบนิ่งนะแต่มาถึงขั้นตอนท่านอวยพรเราอะตอนท้ายให้ประนมมือนะครับ ประนมมือรับคงไม่ต้องประนมมือตลอดเนาะเอาเฉพาะตอนอวยพรประนมมือเรานั่งในการสงบ เมื่อ ท่านประธาน ให้วาดเสร็จแล้วนะครับเจ้าหน้าที่จะเปิดเพลงศิษย์ครูเพทายนะครับก็เป็นอันเสร็จพิธี ทุกคนยืนขึ้นในขณะที่เปิดเพลงศิษย์ครูเพทายประธานให้โอวาทเสร็จแล้วนะแล้วจะเปิดเพลงศิษย์ครูเพทายนะครับร้องเพลงร่วมกัน ขอบพระคุณนักศึกษาทุกคนนะที่ซ้อมกันเสียงดังอย่างนี้นะฮะเมื่อสักครู่นี้ดีมากเลยฮะเยี่ยมเลยนะ
ครับขั้นตอนคร่าวๆก็เป็นแบบนี้นะลูก
ครับ เป็นอย่างนี้นะเอาให้ครับ
ก็ยังไงก็แล้วแต่ขอความร่วมมือใน ออกเสียง
ครับผม
เพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียง
ขอให้ออกเสียงว่าไม่ไหว้พระก็ว่าไปในอรหังพร้อมกับพิธีกรเลยนะครับ
แขนน่ารัก ที่ผมก็มีที่บ้านผมก็ใช้เหมือนกันแต่ ตอนนี้ แขนด้านขวาหายแล้ว
นักศึกษายืนขึ้น ทั้งหมดนะครับ
ตอนได้ยินเรื่อง
ขอเชิญคณะอาจารย์นะฮะนั่งบนเก้าอี้เบื้องหน้าครับ
ครูเชิญครับคุณครู
ตอนนี้เวลา 9:05 น.นะครับ
ผมไล่ ดูดีไหม ไปไหม งานเลยเนาะแม่ ทำอยู่แม่ในห้อง เล็ง ต้องเล็งสักคนเลย สอง
ไม่ถ้าไม่บอก
แต่วันนี้คุณคณะอาจารย์แต่งตัวสวยหล่อกันทุกคนเลยนะครับวันนี้
แบบนี้
ไม่ได้ เลข ไม่คุ้มนะ ไม่คุ้ม แต่ จะไป บ่อยช่วงนี้ เป็นงาน ดี แล้วก็
ได้ทำมานี่
ดีที่สุด
วัดดูหน่อยเปิดไฟอย่างส่งที่ด้วยโป๊ะ เฮ้ยมึงดูหน่อยพอเข้ามาปุ๊บเขาหันหน้ามาตรงหน้าเขาค่อยเปิด เมื่อกี้เปิดเร็วไปนิดนึง
นักศึกษาพระประธานเดินมาถึงงดพูดสักพักหนึ่งนะครับนั่งนิ่งๆครับ ยืนนิ่งๆนะครับ
แจ็คต่อสัญญา รอแจ็ค แจ็ค เดียว ไม่กินติดกาแฟผมนะ